ครับสวัสดีครับทุกคนนะอยู่ผมวันนี้ผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Soulknight กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้อยู่เวอร์ชัน 4.1.6 นะครับอันนี้ผมพูดถูกหรือเปล่านะครับเป็น เวอร์ชันที่ค่อนข้างจะมาไกลนะครับวันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของ บุรุษไปรษณีย์นะครับอันนี้ผมคลิปนี้ ทำไว้เพื่อสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนาะว่า น้องไปทำอะไรหน้าที่ของน้องก็คือ มีอย่างเดียวคือ มีสองหน้าที่นะ ก็คือเรื่องของ1วันนางจะให้ตังจำนวน500นะครับเป็นทุกวันแล้วก็เป็นพัสดุอีกอย่างหนึ่งครับที่น้องทิ้งให้จะเป็นอาวุธที่สุ่มออกมานะครับก็ นะครับประมาณนี้นะครับ อาวุธผมเห็นน่าจะเป็นอาวุธเลทธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวน้องนะครับผมก็รีวิวมีเท่านี้นะครับผมก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็ คลิปนี้ ก็จบแล้วครับคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับก็คลิปนี้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อ ผู้เล่นมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางคนถามไงนะครับบางอย่างยังถามกันแบบคำถามเดิมๆยังถามกันวนรอบผมก็พยายามตอบแหละครับก็ คลิปนี้บ๊ายบายครับ